ค่ะ วันนี้เรามาติดตามดูผลงานหอมแดงนะคะ ต้นหอมที่ใช้โสมแดงเรามาต่อเนื่องสามปีแล้วนะคะ ของนายยัน เรามาดูต้นนะคะ เห็นไหมคะ ต้นอวบต้นใหญ่ สวย
ถ่ายวิดีโอไอ้พวกหอมพวกนี้เอา
เรามารู้จักเจ้าของสวนเลยนะคะ ที่ใช้โสมแดงเรามา นายยันนายยันใช้มากี่ปีแล้วคะ
สี่ปีครับ
อ่าสวัสดีค่ะนายยัน
สวัสดีครับ
จ้ะนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาถามนายยันว่า หอมเขาเรียกหอมอะไรนะคะ หน้านี้
หอมแบ่งปลูก
หอมแบ่งปลูก
ปลูก
เอาไว้ทำแนวทำพันธุ์
ทำ ถ้าทำ
จ้ะจะถามนายยันว่า หอมที่อันนี้กระเทียมด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะนายยันใช้แล้วประทับใจยังไงคะเอาสมแดงมาใช้กับหอมกับกระเทียม
มันประหยัดปุ๋ยดีครับ ประหยัดปุ๋ยแล้วก็ฉีด ครั้งสองครั้งก็มันก็งามเลยครับ
ครั้งสองครั้งก็งาม
ครับผมใช้มาสี่ปีแล้ว
ดีแล้วค่ะ แล้วดียังไงหลังจากใช้สมแดงแล้ว
มันมันคุ้มเหลือคุ้มนะครับ มันประหยัดปุ๋ยประหยัด ต้นทุนด้วยครับ
ประหยัดต้นทุนด้วย
ครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นอีก
น้ำหนักเพิ่ม
ครับ
ดินสภาพดินดีไหมนายยันใช้
ดินซุยดี
ดินซุยดีเนาะ
ดินล้วนดินล้วน
อ่าไปดูดูอ่ะไปดูหน่อยดินซุยมันยังไงครับไปดูตรงตรงหอมเนาะนายยันเนาะ
ครับ
ดิน
ถอนดูดิ
ดินมันดีดินยังไงขอดูสักต้นถอนสักต้นได้ไหม
ถอนเลยครับถอนเลยถอนเลย ได้ครับ ทั้งรากทั้งโคน
โอ้ มันขึ้นมาเยอะเลยเนาะนายยันเนาะ
ครับ มันออกรากดี
มันเหมือนกันหมดไหมคะเนี่ยเหมือนกันหมดใช่ไหม
เหมือนเหมือนกันหมดเลย
นายยันทำกี่ไร่คะ
สองไร่
พื้นที่นี้สองไร่เนาะ ลุงวัง
ครับ
ลุงวังใช้ด้วยไหมคะสมแดงอ่ะ
ผมก็ใช้ประจำนะครับฉีด
กี่ อ๋อใช้มากี่ปีแล้วคะ
ผมนะ
จ้ะ
ผมใช้มาห้าปีแล้วครับ
ห้าปีแล้วเนาะ
ครับผม
อ๋อเป็นคนที่แนะนำลุงยันใช่ไหม
ครับผม
อ่า
แล้วรุ่นอะไรล่ะ เอ้ยมันเทศครับโอ้โหเขียวมากนู่นนู่น
ในในท่านจีดีดอน
มันเทศนู่น
มีมันเทศด้วย
ครับ
อ๋อเราตามไปดูมันเทศหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ได้
ได้ค่ะนายยันเราตามไปค่ะ